นี่ครับเฮาสิลองมาเบิง รีสอร์ทน้ำตกอีตู้ อีตู้ waterfall 700 เมตร เฮียทางแม่งแรลลี่ดาก้า อากาศภายนอกตอนนี้ 25 องศา 25 degrees Celsius เออ นี่แหละ มันต้องทางอย่างนี้แหละ
สัญญาณเนี่ยตอนเนี้ย
ข้างในมี Wi-Fi ไหม Wi-Fi
ไม่มีอะไร
นี่เหรอทางเข้า slow down รู้จักคำว่า slow down ไหม Let's slow down อู้อ่ะ โอ้ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ น้ำตกอะไรอะไรวะรีสอร์ท อีตู้ ก็มีพระเขามาเจิมให้เราด้วยครับ อีตู้ waterfall 1,700 บาท
แม่น
ถึกสุดจริงเท่าใดเย่
สุดแม่น1,200
ถึกสุด1,200เบิ้งห้องไหนบ่
ได้
ขอเบิ้งห้องแหน่1,200มีวิวมีน้ำตกมีหยังบ่
มีน้ำตกข้างใน
เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งห้อง1,200หน่อยเด้อ ในน้ำตก โอ้นั่นเด้ อยู่ลุ่มน่ะ
อยู่ไหนคะ
นู่น
อ๋อ
โอ้บรรยากาศดีมากครับ Very very good weather, very good, very good resort. I asked for the cheapest price. It's about 1,200 baht. Oh, it's about $40. No, 35 $35. โดนไหมโอ้เป็น10 ปีแล้วเนาะ
แม่นแต่ว่าผู้ใหม่เพิ่นหากันมาใหม่
แล้วอีกที่หนึ่งนี่ตาดฟ้าหรือตาดฟ้าน
ตาดฟาน
รีสอร์ทแม่นบ่
แม่น
มีวิวน้ำตกคือกันบ่ ราคาซ้ำกัน
อันนี้บ่ฮู้ราคาของเพิ่น อันนี้ 1,200 1,200
นักท่องเที่ยวหลายบ่ นักท่องเที่ยวหลายบ่
หลายอยู่จ้า
ช่วงนี้เนาะ
ที่หลายอยู่นะ
ส่วนใหญ่เป็นฝรั่ง
แม่น
โอ้ยยังเลยที่ฮอดบัดนี้ <laughs> ไกลเด้
นี่หลังนี่
หลังนี้
แม่นเป็นหลังสี่ห้อง
เอาไปเบิ่งแหน่ โอ้นะครับหลังนี้ 1,200 บาท ถอดเกือบบ่ อันนี้ห้องเท่าไหร่ครับ 1,200
อันนี้1,200
1,200 บาท โดยการนี่ครับ 1,200 บาท เข้ามาดูดิ เข้ามา มีทีวี มี มินิบาร์
ร้านอาหารเปิดป่ะ
More hot shower.
เปิดฮอดจักโมง
We go to the restaurant and this way to the waterfall. ทางลงน้ำตก waterfall โอ้ สวยไหมฝ้าย
มันมีทางลงนะ แต่จะเดินไหมหนูว่ามันไกลอยู่นะ
ไหนอะ
เนี่ยทางลงแต่มันชันนะแบบ
ไปดิ
เห็นฝรั่งนี่ขึ้นมา นั่นแหละเขาเพิ่งขึ้นมา เออดูหน้าเขาเหนื่อยมากแบบขึ้นมาช้าๆ โน่น